สวัสดีครับ คัดนะครับ ธนวัฒน์สุขเฟื่องฟู
ครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ BTU News ครับ วันนี้เป็นเทปพิเศษเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศาลาแดงกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้จัดโครงการกิจกรรม CSR
อืม
ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ที่คณะนิเทศศาสตร์ร่วมกับคณะรัฐศาสตร์เนี่ยได้จัดกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชนในเขตทวีวัฒนาและก็วัดศาลาแดง
อืม อือฮึ
ซึ่งในกิจกรรมของมหาลัยเนี่ย
ครับ
เราได้มีการปรับภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม
ครับ
ท่าน้ำวัดศาลาแดง กรุงเทพในนามวังมัจฉาทอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
นะฮะอย่างที่น้องคัทได้บอกไปนะครับผมกำลังจะขยายความให้ทุกท่านได้รับทราบกันมากขึ้นนะครับนั่นก็คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี้นะฮะทั้งเราสองคนนะครับผมก๊อปปี้แล้วก็น้องคัทเนี่ยเราอยู่กันที่บริเวณหน้าวัดศาลาแดงนะครับที่เขตทวีวัฒนานั่นเองใช่ไหมบริเวณตรงนี้นะครับที่เราเห็นภูมิทัศน์ที่สวยงามแบบนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้มีการมาปรับภูมิทัศน์น้องน้องคัทนะฮะจากที่แบบอาจจะดูเคลอะคละไม่สวยงามอะไรอย่างนี้เราก็มาปรับนะครับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อบริเวณวัดนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยถือว่าเราอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมเราอยู่ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือกันนะครับเราก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้อย่างที่น้องคัทได้บอกไปนะครับทุกท่านที่กำลังชมรายการตอนนี้อยู่ว่าบริเวณเป็นนี้เป็นวังมัจฉาใช่ไหมวังมัจฉานี้ปลาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการให้อาหารปลาก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยใช่ไหมบางทีเราให้อาหารปลาอาจจะตกลงไปในน้ำหรืออะไรแล้วแต่เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองอย่างที่บอกไปที่น้องคัทได้บอกไปนะครับว่านิเทศศาสตร์กับรัฐศาสตร์เขาร่วมกันทำใช่ไหมฮะร่วมกันทำนะครับมีการจัดทำขึ้นเป็นครั้งนี้เพื่อตอบแทนสู่ชุมชนใช่ไหมน้องคัทมีโอกาสมาได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าน่าน่าน่าอยู่มากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็แบบรู้สึกว่าทำให้คนในชุมชนเนี่ย
ครับ
อยากมาวัดมากขึ้น เพราะว่าบรรยากาศดี
อืม
แล้วก็โดนได้ปรับภูมิทัศน์ได้ดีขึ้นทำรู้สึกว่าเออมันสดชื่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าใครที่มาบริเวณท่าน้ำวัดศาลาแดงตรงนี้เนี่ยรับรองว่ามีความสวยงามแล้วก็ร่มรื่นด้วยนะฮะที่เราอยู่แบบนี้ที่เราเห็นนี่แดดมีนะฮะแต่ว่า
ใช่ แล้วก็ร่มอ่าใช่มีต้นไม้มีต้นไม้ก็คือทำให้แบบรู้สึกสดชื่นด้วย
ร่มรื่น ใช่ไหม และแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราให้ทุกท่านไปติดตามบรรยากาศกันก่อนนะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ เรากำลังพาทุกท่านนะครับอยู่กันที่วัดศาลาแดงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย BTU News เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกับทุกๆคนด้วยใช่ไหมน้องคัท
ใช่ครับ
แน่นอนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามชมการปล่อยพันธุ์ปลานะครับโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุลนะครับวันนี้มาเป็นประธานในโครงการกิจกรรม CSR ของคณะนิเทศศาสตร์และก็รัฐศาสตร์ด้วยนะครับภาพความประทับใจจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
คณะ กรรมการมหาลัยกรุงเทพธนบุรีได้มา กระทำบริเวณหน้าวัด ให้เกิดความสวยงามเนี่ย มันก็วัดก็ได้ประโยชน์ นะวัดนี่ก็ได้ประโยชน์ คือจะทำให้ ประชาชนนี่ ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นความสวยงามของวัดก็จะเกิดความศรัทธาขึ้น นี่อันนี้ก็เป็นส่วนที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สอง ก็จะทำให้ ประชาชน ที่เข้ามาในวัดก็จะได้เห็นความ ความสวยงาม ของมหาลัยของวัดศาลาแดงนี้ ก็จะได้เกิดความศรัทธาขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อที่สอง แล้วก็ข้อที่สาม คือวัด ก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากประชาชนเป็นอย่างดีทีเดียวในการที่ให้ความสนับสนุน ให้ วัดเกิดมีความสวยงามขึ้นเป็นที่ต้องการของสังคมทั้งหลายด้วยนะอันนี้ก็ขอขอบใจด้วย
เออต้องนับว่า โครงการกิจกรรมเอ่อที่เกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ เนี่ยนะคะที่กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะแล้วก็ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ส่งเสริมในเรื่องของ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะคะเพราะก็อันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งเราเรียกว่ากระทรวงอวเนี่ยนะคะก็ส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะคะได้ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ลงไปถึงสู่ตำบลที่เรียกว่ามหาลัยสู่ตำบลเนี่ยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ สถาบันการศึกษาเนี่ยนะคะก็ต้อง ร่วมกับชุมชน ร่วมกับสังคมต่างๆเนี่ยที่จะทำประโยชน์เนื่องจากมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความพร้อมในด้านของบุคลากรนะคะคณาจารย์นักศึกษาต่างๆมันก็เป็นเรื่องที่มีความพร้อมที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้กับชุมชนให้กับสังคมและให้กับประเทศชาติแล้วก็วันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้จัดทำโครงการเนี่ยนะคะที่เรียกว่ามหาลัยสู่ตำบลเนี่ยเป็นการปล่อยปลาเป็นการสร้างภูมิทัศน์ต่างๆให้กับวัดศาลาแดงในวันนี้นะคะก็ได้มี ทาสี เพิ่มเก้าอี้ให้กับชุมชนได้นั่งพักผ่อนเวลามาทำบุญนะคะเวลาที่มาปล่อยปลาอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการปล่อยปลา สองหมื่น ตัวเนี่ยนะคะมันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มากๆใน ชุมชนทวีวัฒนาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ ช่วยส่งเสริมมาโดยตลอดระยะเวลาค่ะ แล้วก็ในวัดศาลาแดงของเราเนี่ยนะคะ ที่อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยก็จะมีติดกับคลองทวีวัฒนาแล้วก็ มีปลาเนี่ยซึ่งปลาเนี่ยมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ชุมชนต่างๆเนี่ยรวมถึงวัดเนี่ยก็ได้ รักษาพันธุ์ปลาไว้เนี่ยนะคะต้องต้องใช้ว่าเเป็นเขตอภัยทานซึ่งมีปลาเยอะมากเนี่ยนะคะก็และปลาเนี่ยก็จะเป็นปลาสีทองปลาสีขาวทางชุมชนเราก็เลยตั้งชื่อว่าวังมัจฉาทองแล้วก็ มหาวิทยาลัยเนี่ยได้มาจัดภูมิทัศน์อย่างสวยงามเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการทาสี การจัดที่นั่งต่างๆให้เพียงพอเนี่ยนะคะแล้วก็ อนุรักษ์พันธุ์ปลาส่งเสริมพันธุ์ปลาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เพราะเนื่องจาก ทุกวันนี้ก็จะมีประชาชนมีชุมชนเนี่ยมาทำบุญซื้ออาหารปลาซึ่งทางวัดก็จะได้ มีเงินค่าอาหารเนี่ยที่ขายอาหารปลาเนี่ยไว้ทำนุบำรุงวัดเนี่ยนะคะแล้วก็แม่ค้าต่างๆในชุมชนเนี่ยก็ได้ขายอาหารไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าจัดอาหารทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็จัดขนมปังขายทำ ไว้สำหรับที่ประชาชนเนี่ยมาให้อาหารปลาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ ให้กับชุมชนเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ถ้าเราส่งเสริมวัดให้สวยงามมีสถานที่ให้ชุมชนมานั่งพักผ่อนมีจุดเด่นก็คือที่เราเรียกว่าวังมัจฉาทองเนี่ยนะคะเพื่อให้ เด็กและครอบครัวเนี่ยมาให้อาหารปลากันใน ช่วงเช้าๆในช่วงที่เลิกเรียนแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ มากทีเดียวค่ะ
ครับก็นอกจากจะมีอธิการบดีแล้วก็คณะอาจารย์นักศึกษานะครับที่ได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
ก็สำหรับพันธุ์ปลาที่มามาปล่อยในวันนี้นะครับมีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นปลาในสีทอง สองพันห้าร้อย ตัวปลาสวายเผือก ห้าร้อย ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนเงินห้าร้อยตัวนะครับแล้วก็ลูกปลาอีกหลากหลายสายพันธุ์มากเลยครับพี่
ใช่แล้วนะครับนอกจากนั้นยังมีกว่าอีก สองหมื่น ตัวนะครับจากกรมประมงในโครงการพระราชดำริด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของเครื่องบำบัดน้ำเสียด้วยนะครับที่ทางคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับได้จัดหามาซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านคณบดีนะครับทางทางนิเทศศาสตร์ทางรัฐศาสตร์ด้วยนะครับเรื่องราวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะฮะเราไปติดตามชมเรื่องราวทั้งหมดกันเลยครับ
ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรสุกัญญาบุรณเดชัยอาจารย์แม่หน่อยนะคะและท่านรองศาสตราจารย์ดรกมลพรท่านเป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์ดิฉันเป็นคณบดีคณะนิเทศศาสตร์และท่านคือ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูมิพัฒน์ มณิกมานนะครับเป็นผู้ช่วยคณบดีคณะรัฐศาสตร์ครับ
ค่ะเราสามคนมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโครงการมหาวิทยาลัยรัก ชุมชน โดยการที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเราได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา ร่วมกันระหว่างเราสองคนนะคะ คณะ
ค่ะคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ศาสตร์และคณะ นิเทศศาสตร์ อยากให้อาจารย์อ้ำ ผศ.อ้ำได้คุยถึงที่มาที่ไปฐานะที่เป็นผู้ประสานงานโครงการทั้งหมดค่ะ
ครับขออนุญาตเริ่มแบบนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเนี่ยผมขออนุญาตว่าผมเป็นผู้รับนโยบายนะครับ แล้วก็เป็นผู้ประสานงานทั้งภายในและภายนอก เริ่มจากการรับนโยบายจากท่านรองดราฟนะครับ มาก่อนเลยว่าเราจะทำอะไรดีให้เรามีส่วนร่วมกับทางชุมชนบ้างนะครับ เราก็มาปิ๊งไอเดียว่า เอ๊ะ เราควรจะไปเริ่มที่วัดก่อน เพราะวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชน ถ้าชุมชนเนี่ยอยู่รอบวัดแล้ววัดรวย วัดมีรายได้ที่ดี ชุมชนจะอยู่ได้ ก็เริ่มตกผลึกกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปวัดไหนดีนะครับ ก็คิดไปคิดมามองซ้ายมองขวาก็มาตกผลึกที่วัดศาลาแดงนี่เลยครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงาม
สวยงามครับ แล้วก็มีการเสนอโครงการนี้เข้าไปว่า
แล้วก็
เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้มันเป็นจุดเด่น ณ วันนี้เนี่ยด้วยหลักการของรัฐศาสตร์และหลักการของนิเทศศาสตร์เนี่ยในการพัฒนาชุมชน แล้วก็ออกสื่อเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมองว่าการที่จะนำรายได้เข้าวัดต้องเริ่มจากการที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวก่อนนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราขอเป็นพัฒนาเป็นแหล่งวังมัจฉาทอง มีจุดเด่นคือปลาทั้งท่าน้ำจะต้องเป็นปลาที่มีสีโดดเด่นนะครับ สีต้องโดดเด่นด้วย และก่อนที่ปลาจะโดดเด่นท่าน้ำก็ต้องโดดเด่นด้วย ดังนั้นแล้วเลยเริ่มมานำนโยบายนี้แนวคิดนี้มาปรึกษากับท่านคณบดีสองคณะครับ
ค่ะ ในส่วนของนิเทศศาสตร์นะคะ เราก็ดูแลทางด้านเกี่ยวกับการ จัดอีเวนต์ในเรื่องเกี่ยวกับการประสานงานแล้วก็ทุกๆเรื่องนะคะ ซึ่งเอ่อทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จก็อยากจะเรียนถามถึงความคิดเห็นความรู้สึกของท่านคณบดีว่ามางานนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็เป็นความยินดีนะคะที่ได้เห็นความร่วมมือนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของรัฐศาสตร์เนี่ยสิ่งที่เราเน้นมากสุดก็คือความร่วมมือของชุมชนของประชาชน และของคณาจารย์ในสถาบันการศึกษา เพราะว่าการที่สถาบันการศึกษาเนี่ยจะสามารถเป็นผู้นำในเรื่องการศึกษาได้นะคะ สิ่งที่ช่วยสนับสนุนให้การศึกษาของสถาบันเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็เกิดจากการมีส่วนร่วมก็คือการที่เราได้เข้ามา ช่วยกันพัฒนาวัดศาลาแดง ซึ่งจริงวัดเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ มี ทำเลที่ดีนะคะ มีชัยภูมิที่ดี เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยี่ยมชมกันอยู่เสมอนะคะ แต่ว่าพอคณะรัฐศาสตร์กับนิเทศศาสตร์มาปรึกษากันจนเกิดเป็นโครงการ BTU รักชุมชนวังมัจฉาทองนะคะ ก็ทำให้เราเข้ามาร่วมมือกันพัฒนาในสิ่งที่เป็นจุดเด่นเนี่ยเสริมให้ดียิ่งขึ้นก็คือเรื่องของท่าน้ำนะคะ แล้วเรื่องของทัศนียภาพบริเวณท่าน้ำรวมทั้งปลาที่อยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นคลองทวีวัฒนาก็สมบูรณ์แล้วนะคะแต่เราก็มาเติมเต็มโดยนำปลาตัวเล็กมาให้เขามาเติบโตอยู่ในคลองทวี
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัฒนานี้มากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อให้นักท่องนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มาให้อาหารปลา
ค่ะรวม ค่ะ ค่ะ
มาดูนะคะ ความสวยงามของปลาแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมกราบไหว้พระในวัดศาลาแดงด้วยค่ะ
ค่ะ รวมถึงเรามีเครื่องบำบัดน้ำที่เป็นโซลาร์เซลล์จะสามารถทำให้น้ำสะอาด แล้วก็ปลามีความสุขอยู่ตลอดไปนะคะ ในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจธิกุลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่ให้การสนับสนุนนะคะอย่างยิ่งในการทำงานในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่เป็นทีมดาราดอกของชัยดรชัยแฮกนะคะแล้วก็ขอบคุณ น้องๆคณะนิเทศศาสตร์น้องๆคณะรัฐศาสตร์ทุกๆคนน้องๆนี่คือคณาจารย์บุคลากรและเจ้าหน้าที่ที่ให้ความร่วมมือร่วมใจให้งานนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีและหวังว่างานนี้จะทำเป็นให้เป็นประโยชน์แต่ชุมชนต่อยอดได้ในในอนาคตต่อไปค่ะเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอรี่ เมลิสามหาพลนะคะ จบการศึกษาปริญญาเอกนะคะ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ คณะรัฐศาสตร์นะคะ
สวัสดีค่ะ หนูศรีศิรัตน์ เรืองศรี มิสแกรนด์เวิลด์ สองพันสิบ ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาโทนะคะ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยในฐานะศิษย์เก่านะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆ คืนสู่สังคมนะคะ เป็นการปล่อยปลามัจฉาทอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่วัดศาลาแดงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราสองคนนะคะได้หวนกลับมาช่วยเหลือมหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเหมือนกับสานสัมพันธ์นะคะพี่ๆน้องๆทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนี่ยได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ทุกๆคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะ
และกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะก็ส่งผลให้สภาพภูมิทัศน์นะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับบริเวณวัดเนี่ยดีขึ้นด้วยเพราะว่าวันนี้เรามาปล่อยปลากันที่วัดศาลาแดงซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเขตอภัยทานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับทัศนียภาพนะคะ โดยที่เราเรียกว่าวัดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจของชุมชนนะคะ ถ้าสถานที่สวยงามเนี่ยคนในชุมชนก็อยากจะมาทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนรู้เอง หรือว่ากิจกรรมอื่นๆ ทำให้ชุมชนเนี่ยค่ะเกิดความรักแล้วก็สามัคคีกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็ดีใจมากๆหวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะให้เราทุกๆคนได้มาร่วมกันอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบอสพงษ์พนิษฐ์นะครับ Mister Model of the Universe Thailand นะครับ เป็นนิสิตนักศึกษานะครับ คณะอ่าบริหารธุรกิจรุ่น เอ็ม บี เอ สามสิบ ครับ
สวัสดีครับคัทนะครับธนวัฒน์สุขเฟื่องฟูนะครับ Mister Bangkok Star นะครับเป็นนิสิตนักศึกษาปริญญาโทนะครับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
ครับสำหรับความรู้สึกในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญนะครับ ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการทำโครงการดีๆแบบนี้ครับผมได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งเอ่อสาธารณประโยชน์กับพี่น้องชุมชน แล้วก็อ่าผู้คนในวัดด้วยครับ
ก็รู้สึกว่าดีนะครับเพราะว่าเราได้กลับมาช่วย ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนนะครับทำให้ สภาพของบริเวณวัดเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ได้อิ่มบุญด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับก็ถ้าถามว่าโครงการนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่าดีต่อชุมชนสาธารณชนเอ่อพี่น้องชุมชนแถวนี้นะครับยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าหลากหลายสาธารณประโยชน์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการปล่อยปลานะครับที่คืนสู่เอ่อการสร้างธรรมชาติที่ดีกับคืนสู่อ่าสิ่งแวดล้อมนะครับผมแล้วก็รวมถึงวัดเนี่ยครับเป็นเขตอภัยทานเนาะก็จะมีสิ่งดีๆแบบนี้นะครับเป็นการอ่าช่วยรักษาเพิ่มอ่า
อา
เอ่อเรื่องของพันธุ์ปลาด้วยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีโครงการทาสีศาลาแดงใช่ครับ
อาทาสีศาลาด้วยก็ทำให้บริเวณวัดเนี่ย เขาเรียกว่าดูดีขึ้น พอดูดีขึ้นเนี่ย
ใช่
ล คนอื่นก็อยากมาทำกิจกรรมในวัดมากขึ้น
ใช่ครับผม
ทำให้วัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่แบบคนรู้จักมากขึ้นด้วย
ครับผมแล้วก็ทำให้วัดนี้สวยงามมากขึ้นนั่นเองครับ ครับผมยังไงผมนะครับหนึ่งในตัวแทนของเอ่อนักศึกษาทุนของมหาวิทยาลัยทุกรุงเทพธนบุรีเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านคณาจารย์รวมถึงอ่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าโครงการนี้นะครับจะมีต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเป็นโครงการที่ดีมากๆแน่นอนเลยครับ
ใช่ครับ อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมครูบอย นายสมความแก้ว นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ ปริญญาโทนะครับเอ่อเป็นนักศึกษาโครงการทุนของมหาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
ครับผมแล้วก็ผมนะครับวิวชัชวาลศิลปินนักร้องลูกทุ่งนะครับนักศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์นะครับมกรุงเทพธนบุรีครับ
สำหรับวันวันนี้เนาะเราก็มาได้มาร่วมโครงการโครงการอะไรนะ
ปล่อยปลาครับผมโครงการวังมัจฉาทองในวันนี้นะครับซึ่งร่วมกับ BTU กับทางวัดศาลาแดงแล้วก็กับทางชุมชนนี้ครูบอยรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานวันนี้
ความรู้สึกของงานวันนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่แสนประทับใจมากซึ่งโครงการนี้ท่านอธิการบดีท่านได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาร่วมกับคณะอาจารย์ทั้งหลายซึ่งเป็นโครงการที่ดีสำหรับชุมชนสำหรับทุกคนแล้วก็ทั้งรวมถึงหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านแถบนี้ด้วยนะครับมีประโยชน์อะไรไหม
ครับผม วิวรู้สึกถึงผลดีว่าในวันนี้เราได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านอธิการบดีแล้วก็ คณะครูอาจารย์แล้วก็นิสิตนักศึกษาที่มหาลัยของเราเป็นการปล่อยปลาการปล่อยปลาครั้งนี้ทำให้พวกเราได้รับบุญกันแล้วก็ยังได้อุทิศบุญกุศลให้กับทุกคนด้วยแล้วก็ผลนะครับผลดีของการที่ทำโครงการในครั้งนี้ก็คือมีต่อ ชุมชนด้วยมีต่อทางวัดศาลาแดงแล้วก็มีต่อมหาลัยของเราก็คือจะได้เป็นการจรรโลงนะครับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับสังคมของเรานั่นเองนะครับผมในเรื่องการปล่อยปลาครับ
ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็ เอ่อเราพวกเราก็มีความคิดเห็นที่เกี่ยวกับโครงการนี้ขึ้นมาเนาะ
ครับผม
ความคิดเห็นของของผมส่วนตัวนะครับ มันเป็นการ ต่อยอดสำหรับเอ่ออย่างเช่นวันนี้เรามาปล่อยปลาปลาโตขึ้นมันก็เป็นการที่
ครับ
เอ่อช่วยทางวัด ให้ทำได้ขายอาหารปลาแล้วก็มีรายได้เข้าวัดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชน
ถูกต้องครับ
ชาวบ้านทั้งหลายมาเที่ยววัด มาเที่ยววัดปุ๊บทำบุญปุ๊บก็ได้ซื้ออาหารแล้วก็ทำบุญด้วยน้องเนาะว่าไง
ครับผม แล้วก็ภาพลักษณ์จากการที่เราได้มีการมาถ่ายทำในวันนี้นะครับ จะเป็นการเผยแพร่ไปให้ทุกคนเนี่ยได้เล็งเห็นถึงคุณธรรมจริยธรรมของคนในชุมชน แล้วก็ทางวัดกับมหาลัยร่วมกัน ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามมากๆให้กับสังคมไทยของเรานะครับ ว่าการทำบุญในทางพุทธศาสนายังคงอยู่กับประเทศเราตลอดไปครับผม
แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะเป็นโครงการของมหาลัยที่ดีเราควรจะเอ่อสืบสานต่อไปโครงการนี้
ครับ
เป็นของมหาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่ง เป็นโครงการวังมัจฉาทอง ปลาที่ปล่อยวันนี้คือปลาสีทองกับสีสีขาว
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ดีเป็น
ถูกต้องครับ
เอ่อเป็น ปลามงคลอ่ะสีมงคลเพราะฉะนั้นอ่ะทุกคน
ใช่ครับผม
ที่มาในวันนี้ทุกคนต้องรู้นะว่าว่าวันนี้
ครับ
เป็นวันพระใหญ่ด้วย
โอ้โฮ ถูกต้องครับผมเป็นวันดีใช่ครับ
ได้ทำบุญด้วยปล่อยปลาด้วย สรุปก็คือดีหมด
ขอบพระคุณทางมหาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านครูบาอาจารย์ แล้วก็รวมถึงประชาชนที่มาร่วมกันในงานบุญวันนี้ด้วยนะครับผม จากพวกเราชาวมหาลัย ม.กรุงเทพธนบุรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กนะคะ อัญชลีพุทธวงศ์ค่ะ เป็นพิธีกรอยู่ที่สถานีบ้านบ้านทีวี พี เอส ไอ เจ็ดสิบสาม นะคะ ตอนนี้นะคะก็ศึกษาปริญญาโทนะคะ คณะบริหารธุรกิจค่ะ
สวัสดีครับผมก๊อปปี้นะครับตอนนี้ก็อยู่บริหารธุรกิจนะครับเพิ่งจบเลยปริญญาโทหมาดๆนี่เลยครับ
นี่
นี่
เป็นรุ่นพี่ตุ๊กนี่เอง อ่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับอ่าบ๊อบนะครับดรจุมพลวิศวรรณนะครับเพิ่งสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกจากคณะรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนั่นเองนะครับแล้ววันนี้พวกเราทั้งสามคนมาทำอะไรเอ่ยพี่ตุ๊ก
อ่า วันนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราทุกคนนะคะ ได้มาร่วมบุญกันกับทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ถือว่าเป็นโครงการดีมากเลยเนาะ ได้มาปล่อยปลากันนะคะ แล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นกิจกรรมที่ทุกคนในมหาลัยเนี่ยมากันเยอะนะ ท่านอาจารย์ก็มากันหลายท่านเลย ต้องขอบคุณนะคะ สำหรับท่านอธิการบดีที่จัดโครงการดีๆนะคะ แบบนี้ที่เป็นการรวมกิจกรรมให้ทุกคนน่ะมาร่วมบุญกันนะ
ใช่ครับถูกต้องนะฮะ
อ่าก๊อปปี้ล่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรามีโอกาสได้มาเอ่อร่วมทำบุญร่วมปล่อยปลากันกับท่านอธิการบดีรวมถึงท่านคณบดีหลายๆคณะด้วยนะครับนอกจากนั้นเองอย่างที่บอกว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่มันเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆเอ่อมหาวิทยาลัยของเรานะครับแล้วก็อยู่ที่วัดด้วยแล้วก็รอบๆตรงนี้ชุมชน
อืม ค่ะ อืม
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เกิดขึ้นวัดชุมชนแล้วก็มหาวิทยาลัยแล้วมันเป็นยังไงฮะถ้าเกิดสามสิ่งนี้มารวมกันฮะพี่บ๊อบ
ใช่
อ่า ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบทางด้านสังคมที่ดีที่สุดนะองค์ประกอบหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าวัดเนี่ยก็สมัยก่อนนะก็เป็นสถานเป็นโรงเรียนเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มาบางคนก็มาใช้ชีวิตวิถีอยู่ในนี้นะครับขณะเดียวกันบ้านหรือชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีมีคนอยู่นะครับ คนที่เขาเรียกว่าอะไรมีความสมบูรณ์ มีความพร้อม เอ่อเรื่องของความรักความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ทางด้านสถานศึกษาครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะครับ อย่างเราก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่เพาะบ่มคนดีนะครับ แต่ที่แน่ๆรวมกันแล้วคือทั้งสามสถานที่นะก็เป็นสถานที่เพาะบ่มคนดีซึ่งจะต้องเชื่อมโยงเป็นโครงข่ายกันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมในการปล่อยปลานะเขาบอกว่าปลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับเขาจะมีปลาทองปลามังกรอะไรต่างๆเนี่ยคือเบ็ดเสร็จแล้วก็คือเพื่อถึงความสิ่งที่ดีโชคลาภร่ำรวยความมั่งคั่งนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาปล่อยปลาก็ถือว่าเรามารับความร่ำรวยความมั่งคั่ง ความมั่งมีและความสุขจากการให้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้มาทำกิจกรรมที่เป็น CSR เพื่อสังคมจริงๆนะ คือทางมหาวิทยาลัยเราอ่ะจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อสังคมมาหลายกิจกรรมมากเลย
ใช่
และทุกๆกิจกรรมอ่ะสื่ออย่างพวกเราบอกเลยไม่เคยพลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดร.บ๊อบหรือว่า
อ่า
น้องก๊อปปี้นะคะหรือตุ๊กเอนะคะ
ครับอ่า
คือเราจะตามไปแบบว่าไปเก็บภาพไปออกแบบว่าทุกกิจกรรมเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ อ่า บางกอกทูเดย์
ใช่
พี่ตุ๊กอ่า
ของตุ๊กก็เป็นบ้านทีวี
อ่าพี่ก๊อปปี้
นอนอยู่บ้านครับ
ไม่ใช่เมทับนิว
ฮะ อ๋อ ไม่รับนิว <laughs> ครับโอเค
คือเห็นเห็น
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ
เห็น ใช่
แล้วก็ติดตามนะครับที่เรื่องราวนะฮะทาง BTU News ด้วยนะครับ
อืมอันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
แม่เวลาเผลอแป๊บเดียวน้องคัทใกล้จะหมดเวลาของเราสองคนอีกแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยปลานะครับ แล้วก็พันธุ์ปลาต่างๆที่น้องคัทได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมนะ ทั้งหลายทั้งมวลนะฮะเรามีความสุขอิ่มเอมเปรมใจนะฮะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็ภูมิทัศน์ที่สวยงามด้วยน้องคัท
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ก็ปกติอะเราทำบุญทำคนเดียวไงครับแต่ว่าวันเนี้ยเรามาปุ๊บเรามาร่วมกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยเขาแล้วก็ทำบุญหลายๆคนแล้วรู้สึกสดชื่นแบบอิ่มบุญมากครับพี่
อืม อืม ครับ อือฮึนะฮะนี่เป็นกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะโดยคณะนิเทศศาสตร์และก็คณะรัฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกิจกรรม CSR กิจกรรมจิตอาสาแบบนี้นะครับเกิดขึ้นระหว่างวัดชุมชนแล้วก็มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับเราฝากไว้กับคุณผู้ชมที่ชม BTU News ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วน้องคัท
โอ้เสียดายเลย
นะฮะ ใช่นอกจากเราปล่อยปลาแล้วเดี๋ยวเราอาจจะชวนกันไปทำบุญด้วยกันดีไหมครับ
ดีครับดี <chuckles>
ดีนะฮะเอาล่ะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับผมก๊อปปี้จิรธวัฒน์นะฮะนักศึกษาปริญญาโทจากคณะบริหารธุรกิจนะครับ
ผมคัทธนวัฒน์นะครับนักศึกษาปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์นะครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนต้องลาทุกท่านไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าทาง BTU News นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ